เอาละครับกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่ในเกม Bleach เทพมรณะนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนต้องชอบตัวละครหรือว่าไอเทมต่างๆ ที่มีความโกงกว่าคนอื่นๆนะครับ ผมก็เหมือนกันนะ ผมก็ชอบตัวละครที่มันแบบโกงๆเพราะมันสามารถสู้กับคนอื่นได้แบบชิวๆครับ ซึ่งในเกมนี้ก็มียมทูตที่ส่วนตัวผมคิดว่ามันโกงมากๆอยู่นะ นั่นก็คือยมทูตที่สามารถใช้ skill โดนอีกฝั่งทุกตัว หรือที่เรียกว่า skill หมู่นั่นเอง คลิปนี้ผมก็เลยจะพามาดู 7 ยมทูตสุดโกงที่มี skill ท่าไม้ตายแบบหมู่ หรือที่เรียกว่า All Fury Attack นั่นเอง อ่ะมาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกมีชื่อว่ายามาโมโตะหรือที่ผมเรียกว่าไอหัวโล้นนั่นเอง ก็ดูสิครับมันโล้นจริงๆนะด้วยท่าไม้ตายหรือว่าท่า Fury นะครับมีชื่อว่าวิถีทำลายที่ 96 อิโตคาโซนะครับเป็นท่าไม้ตายที่อลังการงานสร้างที่สุดในเกมเลยนะ โดยท่าจะปล่อยลำแสงสีแดงทำลายพื้นที่วงกว้าง ถ้าโดนไปเนี่ยใครเห็นก็ว่าตายนะครับ สรุปแล้วตายจริงๆนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูท่าไม้ตายของมันกันเลย มาดูตัวต่อไปนะครับ มีชื่อว่าไอเซนนะ ไอเซนเนี่ยเป็นยมทูตที่มีอาวุธเป็นพัดโง่ๆอันนึงนะครับ ดูเหมือนมันจะกากนะ แต่มันโคตรเทพเลยครับ โดยท่า Fury Attack นะครับ มีชื่อว่าระบำพัดงานฉลอง เป็นการปล่อยลูกบอลลมออกไปนะครับ และลูกบอลกลายเป็นลมยักษ์นะทำลายอีกฝ่ายแบบย่อยยับไปเลย ถ้าเปรียบความแรงของลมนะครับ เทียบได้กับการเปิดพัดลมที่มันเสียแล้วนะครับ <laughs> นั่นแหละนั่นคือความแรงของท่าไม้ตายของไอเซนนะครับ
何、驚く。
มาดูตอนที่ 3 นะครับ พระเอกของเรานะ มีชื่อว่าคุโรสกิอิจิโกะนะครับ ในร่างกิโมโนสีแดงนะ ในร่างนี้นะครับอิจิโกะจะไม่ใช้ดาบนะ แต่จะใช้เป็นแบบล่มอะล่มเป็นอาวุธแทนนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าไปสู้หรือว่าไปชมดอกซากุระเนาะ โดยท่า Fully Attack นะครับ มีชื่อว่าระบำล่มงานฉลองนะครับ อิจิโกะจะใช้ล่มเหวี่ยงรอบตัวเองนะครับทำให้เกิดลมใส่อีกฝ่ายนะ
来ると思ってたぜ。
มาดูตัวที่ 4 นะครับตั้งแต่ตัวนี้ไปจะเป็นระดับ SSR แล้วนะครับ ตัวที่ 4 มีชื่อว่าคุโรซึจิมายุรินะครับ ดูจากหน้าตาแล้วนะครับ ไม่น่าจะเป็นคนดีนะ ดูแบบหน้าขี้โกงมากๆเลยอ่ะ <laughs> ซึ่งท่าไม้ตาย Fully Attack นะครับ มีชื่อว่าบังไคคอนจิกิอาชิโซงิจิโซนะครับ ซึ่งท่านี้นะครับจะเป็นการอัญเชิญหนอนชาเขียวออกมานะครับหนอนชาเขียวแบบดึกดืยดึกดืยนะครับท่าไม้ตายของหนอนชาเขียวนั่นก็คือเหยียบย่ำอีกฝ่ายให้เหมือนกับการเหยียบย่ำยอดหญ้าที่ไม่มีค่าอะไรเลย
卍解。金色足そぎ。
มาดูยมทูตตัวที่ 5 นะครับ ยาจิรุ ดูภายนอกอาจจะเหมือนเด็กอ่อนแอคนนึงนะครับ แต่ถ้าได้ต่อสู้แล้วคือแบบโคตรเจ๋งอะคือแบบโคตรโหดเลยนะครับ โดยท่า Fully Attack ของยาจิรุนะครับนั่นก็คือระเบิดพลังกดดันวิญญาณนะครับ ซึ่งท่านี้นะครับเป็นการปล่อยคลื่นพลังให้อีกฝ่ายนะครับ คลื่นพลังนี้มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับหัวกะโหลกอะแบบวิญญาณหัวกะโหลกอะคือแบบโคตรเท่และโคตรสวยมากเลยนะครับ
戦ってるんだから邪魔しないで。
มาดูตัวที่ 6 นะครับ มีชื่อว่าเบียคุยะนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนต้องชอบตัวนี้ และอยากได้ตัวนี้มากๆเลย เพราะว่าท่าไม้ตายมันสุดเท่และสามารถทำลายอีกฝั่งได้ทุกตัวเลยครับ ท่าไม้ตาย Fully Attack ของเบียคุยะนะครับ มีชื่อว่าบังไคเซมบงซากุระคางเงชินะครับ โดยท่าไม้ตายของเบียคุยะนะครับ เป็นการเรียกดาบออกมา 18 เล่มนะ ฟาดฟันศัตรูแบบให้ย่อยยับไปเลยอ่ะ ผมคิดว่านะ ถ้าจะเอาดาบมาเยอะขนาดนี้ให้ผมตายซะเถอะ
散れ。千本桜。
มาที่ตัวสุดท้ายนะครับอยู่ในระดับ SSR นะ มีชื่อว่ามัตสึโมโตะนะครับ เป็นยมทูตที่มีหน้าอกแบบอึมอึมฮึมมากเลยครับ ผมเห็นครั้งแรกผมนึกถึงเพลงนี้เลย
น้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ
โดยท่าไม้ตายหรือ Fully Attack ของมัตสึโมโตะนะครับ มีชื่อว่าเนโกะรินบูนะครับ เป็นการเรียกพายุไซโคลนขนาดใหญ่เข้ามานะครับ พัดผ่านใส่ศัตรูนะ
うなれハイネソ
ก็จบไปแล้วนะครับกับการพามาดู 7 ยมทูตสุดโกงที่มี skill ท่าไม้ตายแบบหมู่ หรือเรียกว่า All Free Attack นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครชอบตัวไหนก็หามาสะสมกันนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ